สวัสดีท่านผู้ชมช anel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ โดยในวันนี้นะครับสถานีชุมทางใหญ่มีอีเวนต์พิเศษนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะทางด้านขวามือ มีขบวนรถจอดอยู่นะครับ เป็นขบวนรถโดยสาร แต่ว่าไม่ใช่เป็นขบวนรถโดยสารของประเทศไทยนะครับ ลองซูมกันไปดูนะฮะนี่เป็นตู้โดยสารของมาเลเซียนะครับ ของรถไฟมาเลเซียจอดอยู่ที่ชุมทางใหญ่ในทางที่ 5 ครับ ขยับกันมาดูใกล้ๆนะครับในทางที่ 5 ครับ เดี๋ยวขบวนรถโดยสาร คันสุดท้ายนี้จะเป็น รถปั่นไฟนะครับ รถบฟกถ้าเทียบของบ้านเรานะ รหัสก็จะเป็น PG C220 ครับ ก็เป็นตู้นอนนะครับของเขา โอ้โห คันนี้นะครับ PGC 220 รถปั่นไฟนะครับ มาสำรวจตรงแคร่สักหน่อยนะ ใช้เป็นแคร่คาวาซากินะครับ ผลิตในปี 1992 นะครับสำหรับแคร่ตัวนี้เป็นแค่ KW 96 นะครับ เริ่มจากคันนี้คันแรกเลยนะครับ เป็นรถ PGC 220 หรือถ้าเทียบของบ้านเรานะครับ จะเป็นรถบฟกรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังนะครับ หรือว่ารถปั่นไฟนั่นเองนะ ถ้าเรียกง่ายๆ นี่นะครับ PGC 220 คันจะสั้นกว่ารถโดยสารนะครับ ที่ลองสังเกตดู นี่นะครับ คันนี้นะครับเป็น รถ ADNS หรือว่า Air Condition Night and Day Second Class นะครับ นี่นะก็คือถ้าเทียบเป็นบ้านเราจะเป็นรถนอน ชั้นที่ 2 นะครับ รถนั่งและนอนชั้นที่ 2 หรือว่าบนท.จุดปนั่นเอง เนี่ยเขียนอยู่ ADNS Air Condition Day Night Second Class นะครับ ของเขานะครับจะมีความเจ๋งนะคือ ในเตียงบนนะครับจะมีหน้าต่างด้วย ซึ่งแตกต่างกับรถไฟไทยนะครับ ที่เตียงบนไม่มีหน้าต่างมีเพียงแค่เตียงล่าง แต่เขานี่มีทั้งเตียงบนและเตียงล่างเลยนะครับสำหรับหน้าต่าง โดยเตียงบนจะเป็นหน้าต่างเล็ก ๆนะครับ ซึ่งจากที่ ทราบนะครับจาก รุ่นพี่ที่เคยใช้บริการของรถ ชนิดนี้นะครับ เขามักจะ กางเตียงตลอดเวลาเลยนะ นี่นะครับ แอดยังไม่เคยเห็นตอนที่เป็น สำหรับที่นั่งนะครับ เหมือนกับรถไฟไทยที่สามารถพับเก็บ เป็นเตียงและเป็นที่นั่งตอนกลางวันได้นะแต่ว่านี่ กางเตียงตลอดนะฮะ น่าจะออกแบบมาให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทราบมาว่าส่วนมากนะครับคนมาเลเขาจะไม่ค่อยนิยมนั่ง เป็นรถนอนนะครับเขาจะนิยมเป็นรถนั่งซะมากกว่านะฮะ ถัดมาครับ เนี่ยเป็นรถชนิดเดียวกันเลยครับ ADNS คันถัดมานะฮะ
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดา
คันถัดมานี่ก็เป็น
ขบวนที่ 463
ADNS เช่นกันครับ
รับส่งผู้โดยสารจาก สถานีพัทลุงปลายทางสถานีสุไหงโกลกอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่1ค่ะ โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางจากขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 463 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีพัทลุงปลายทางสถานีสุไหงโกลกอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่1ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่โดยสาร
คันนี้เป็น
กรุณารอที่หน้าสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ADNS เช่นกันนะครับ รถนอนมีทั้งหมด 4 คันนะครับ
รอให้การโดยสาร ได้ในชานชาลาที่1ค่ะขอบคุณค่ะ
คันถัดมานี่นะครับ สีสันสดใสจริงๆนะครับ นี่ คันนี้เขียนอยู่นะครับเป็น รถ ABC 4005 ครับ ABC นี่ไม่ได้เป็นการท่องอักษร ภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นตัวย่อนะครับที่มาจาก Air Condition Buffet Coach นั่นเองนะครับ นั่นคือถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับเป็นรถบกข.ปรถโบกี้ขายอาหารปรับอากาศนั่นเองนะครับ โดยจะมีประตูตรงกลางนี้ด้วยนะครับ สีสันสวยมากครับ นี่ รถบ้านเขาทำสีสวยจริงๆนะฮะ เรื่องนี้แอดยอมรับเลยนะโอ้โห การออกแบบดีไซน์รถของเขานะครับ โอ้นี่ฮะ สวยมากครับมุมนี้ เรามาส่อง nameplate สักหน่อยนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ ผลิตเมื่อปี 2018 นะครับ ก็เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมานี่เองนะโอ้รถใหม่ๆเลยนะครับของเขา นี่นะครับ คันถัดมานี่นะครับเป็นรถ ASC นะครับ Air Condition Second Class ถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับจะเป็นรถ นั่ง ปรับอากาศชั้นที่ 2 นะครับหรือว่ารถบชท.ป.นี่นะครับ ริ้วรถนั่งแล้วนะครับทางด้านฝั่งนี้ ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะครับ ฝั่งนู้นเป็นรถนอนนะครับและมีรถเสบียงขั้นกลางและถัดมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นรถนั่งนั่นเองนะครับ นี่ก็ ASC เช่นกันนะครับรถนั่ง ปรับอากาศนะครับ ทางถัดมานี่ก็เป็น ASC เช่นเดียวกันนะครับ โดยขบวนรถนี้นะครับเป็นขบวนรถพิเศษ นำเที่ยวของทางการรถไฟมาเลเซียนะครับที่มีการ เชื่อมการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศนะครับนั่นคือประเทศมาเลเซียและประเทศไทยภายใต้ชื่อทริปท่องเที่ยวไมสวัสดีนะฮะ โดยจะเข้าประเทศไทยนะครับและจะจอดค้างคืนประมาณ 2-3 วันนะฮะจึงเดินทางกลับประเทศมาเลเซีย ซึ่งในวันนี้นะครับวันที่ 5 มิถุนายน ก็มีกำหนดกลับประเทศมาเลเซียนะครับในเวลา 10:30 น.นะครับแอดมินจึงพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกัน คันนี้ก็ ASC เช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งแอดมินก็เคยพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมตอน เมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วนะครับในครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งฮะ รอบนี้เหมือนไม่ได้พ่วงรถนั่งชั้นที่ 1 มานะครับหรือว่ารถ AFC นะครับ สองที่นั่งรถเขาสักหน่อยนะครับคันนี้ ASC นะครับ มาทางฝั่งด้านทิศใต้แล้วนะครับหมดขบวนแล้ว ยาวประมาณ 11 คันนะครับ คันนี้ ASC ครับ จะเป็นที่นั่งรถ ASC ของเขานะครับ ซึ่ง จะแบ่งครึ่งนะครับแอดลองสังเกตดูแล้วมีครึ่งหนึ่งที่หันไปอีกฝั่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งหันมาฝั่งนี้นะครับ แบ่งกันกลางครับกลางตู้นะฮะแบ่งกันกลางตู้พอดี คันนี้นะครับ รถเสบียงนะฮะ ABC ที่นั่งของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถ เก็บพับลงมาได้เหมือนเก้าอี้ของโรงหนังนะ แต่ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น โซนขายอาหารนะครับแต่ว่า นี่เลยครับ <laughs> สองฝั่งไม่เหมือนกันนะครับฝั่งนู้นจะหน้าต่างเต็มแต่ฝั่งนี้ มีการปิดอุดนะครับในฝั่งของ ห้องครัวนะครับ KTM Intercity นี่นะครับ ถัดมานี่นะครับ ADNS รถนอน ปรับอากาศนะครับ หน้าต่างเขาจะแตกต่างกันนะครับนี่จะมีหน้าต่าง ที่สามารถน่าจะเปิดได้นะครับคล้ายๆกับ ของรถไฟไทยที่สมมุติว่า เครื่องปรับอากาศมีปัญหานะครับสามารถเปิดได้แต่บางจุดนี้ก็เป็นหน้าต่างแบบกระจกเต็มๆเลยนะครับ เราส่องกันดูสักหน่อยครับเป็นยังไง โอ้กระจกขุ่นมากครับ มีตรงไหนบ้างนะอ๋อตรงนี้ครับ นี่นะครับข้างในครับ มองเผินๆนึกว่ารถนอนแดวูของไทยนะคล้ายๆกันอยู่
Attention please, attention please. The special freight train number 991
ด้านหน้าที่เห็นนี้เป็นขบวน 991 นะ ครับ
passenger to powered by the train. Please
ของรถไฟมาเลเซีย
out the Attention please, attention please. The special freight train number 991 Attention to powered by the train. Please watch out the cover.
โอ้สวยงามจริงๆครับ คล้ายๆกันเลยนะสีตู้โดยสารนี่โอ้โห โอ้โฮสวยงามจริงๆครับ รถไฟมาเลเซียกับรถไฟไทยครับ แหม มุมสวยมากจริงๆนะครับ ขบวน 991 จอดอยู่ทาง 5 ครับ ฝั่งทาง 6 ครับ เป็นขบวนรถนอนเซนาของขบวน 31 นะ สวยงามจริงๆครับ มีความคล้ายคลึงกันมากครับ อัลสตอม 4120 เข้าไปทำขบวน 991 นะครับ
ท่านผู้โดยสารที่อยู่ชั้น6ในชานชาลา2เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาปิดการใช้ความออกทางชานชาลาค่ะท่านผู้โดยสารที่อยู่ชั้นชานชาลา2เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาปิดการใช้ความออกทางชานชาลา2 And additional
อัลสตอม 4120 ขบวน 948 จากปาดังเบซานะครับ จากปาดังเบซา
ขบวนที่เข้าเทียบในชานชาลา2ขณะนี้เป็นขบวนรถ
ชาน 3 ขบวน 451 จากนครศรีธรรมราช เข้านะครับ
ที่นี่สถานีหาดใหญ่ ที่นี่สถานีหาดใหญ่ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นชานชาลาหาดใหญ่ ขออนุญาตนำประชาสัมพันธ์ขบวนรถที่2และ2A ของท่านที่เดินชาลา ต้องเป็น สำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่3 อย่าลืม
ขบวน 991 จอดรออยู่ทาง ที่ 5 นะครับ เราไปเดินส่องขบวน 991 ก่อนออกต้นทางกันสักหน่อยครับ
ความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถเร็วขบวนที่109เดินทางมาผู้โดยสารค่ะสถานีที่นี่สถานีปลายทาง สถานียะลา ขบวนเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่1ค่ะ โปรดทราบค่ะท่านที่มารอขออนุญาต
หาดใหญ่มีอุโมงค์ลอดใต้ชานชาลาด้วยนะครับ
จะเดินทางกับขบวนรถเร็วขบวนที่169เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารขึ้นรถแล้วนะฮะ
ปลายทางสถานียะลาอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่1ค่ะ
จะเป็นป้ายบอกคัน
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารได้ในชานชาลาทางที่1ค่ะจากสถานีประสานแขกต้องขอเป็นความรู้สึกในความสะอาด
ริ้วขบวน 991 นะครับ เรามาเดินรับชมตั้งแต่หัวจรดท้าย ก่อนที่จะออกจากต้นทางชุมทางหาดใหญ่ และไปปลายทางที่สถานี KL Sentral ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ
Attention please. The arriving train is the rapid train
หรือว่าคาเฟ่ด้วยนะครับ
9 from Keretaapi to Yala. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number
ได้กลิ่นอาหารจากตู้เสบียงด้วยครับโอ้กลิ่นหอมใช้ได้นะ กลิ่นเครื่องเทศนะครับ จอดอยู่ทาง 5 ครับขบวน 991 ขบวน 451 เป็นรถจักรใหม่แล้วนะครับเป็นฮิตาชิ 4516 ขบวน 991 พร้อมออกจากหาดใหญ่ครับ 10:30 น.ขบวน 991 ออกต้นทางหาดใหญ่ตามเวลาครับ อันสุดท้ายครับ โอ้โห ไปแล้วครับขบวน 991 สุดยอดจริงๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมขบวนรถพิเศษโดยสาร ของรถไฟมาเลเซียนะครับ ภายใต้ทริปไมล์สวัสดีขบวน 991 จากชุมทางหาดใหญ่ไปทางสถานี KL Sentral นะครับ โดยทริปนี้นะครับเป็นทริปการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศคือประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ภายใต้การใช้ ริ้วขบวนนะครับของ รถไฟมาเลเซียนะครับ โดยกำหนดการจะมีประมาณเดือน ละครั้งนะครับที่จะมาที่ ประเทศไทยที่หาดใหญ่นะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศนะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับ สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าจะเป็นคลิปอะไรหรือขบวนไหนให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอีกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ